สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ กินข้าวกับอันน้ำพริกเด้อค่ะเด้อ น้ำพริกปลาทูทอด แล้วก็ไข่ทอด ส้มผัก ผักสดค่ะพี่น้อง มาค่ะ ขออนุญาตกินข้าวสวยนะคะมื้อนี้ ข้าวลูกสาวหล่าซื้อมาแล้วเพิ่นบ่กินแหม มันเป็นอันนี้น้ำพริกหนุ่มนะคะ น้ำพริกหนุ่มปลาร้าค่ะ มาค่ะ น้ำพริกหนุ่มอีสาน มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะทุกคน แล้วก็จะมีอะไรนะ ไข่เจียวแหนม ไข่เจียวแหนมนะคะ ปลาทูนำ คืออยากจังซี่เด้อมื้อนี้ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แซ่บจ้ะ ส้มผักค่ะ ส้มผักกาด ไข่เจียวใส่แหนม แซ่บๆค่ะ เมนูเจริญอาหาร <laughs> คือได้กินข้าวเจ้าพอดีทุกคน มะเขือนี่เสียดายมันแก่เนาะ อันนี้อ่อนดีค่ะ ทอดไข่ใส่แหนม ต้นหอม